คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ร้านอาหารก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่
โอ้ยโดนทุกรอบใช้คำนี้ไหมโดนทุกรอบโดนก่อนทุกรอบเจ็บทุกรอบตอนหลังบอกว่าไม่เจ็บแล้วค่ะตอนนี้มารอบนี้คือตายอย่างเดียวค่ะ
ใช้คำว่าเจ็บซ้ำซากไม่ได้ต้องต้องใช้คำว่าตายซ้ำซาก
ไม่เจ็บแล้วตายแล้วค่ะ ตายซ้ำซากเลยเขาบอกมาเลยค่ะฝากมา
คือเจ้าของร้านอาหารเขาพูดที่เล่นที่จริงเขาบอกว่าพวกเขาเนี่ย เป็นพวก แมวเก้าชีวิต
เนาะ
ตายซ้ำตายซาก
จะจะไม่รอดก็รอบนี้แหละจะไม่เหลือชีวิตก็รอบนี้
จะไม่เหลือชีวิตที่สิบอีกแล้วมีแค่เก้าชีวิต
จะไม่เหลือแล้วค่ะใช่รอบนี้จะไม่เหลือแล้ว
ทีนี้อย่างนี้ครับคือคือคือที่เจ้าของร้านอาหารที่เขาโกรธกันเยอะๆนะก็คือว่าประกาศกึ่งๆล็อกดาวน์ร้านอาหารห้ามนั่งกินในร้านซื้อกลับบ้านไปกินได้เท่านั้นนะครับมันออกมาในตอนตีหนึ่ง ของวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ด และมีผลมาที่ยี่สิบแปด ธุรกิจร้านอาหารเนี่ยมันต้องมีการสต็อกของใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วก็ล่วงหน้าด้วยนะเวลาสั่งของอะไรต่างๆมันต้องมีการสต็อกล่วงหน้าเจ็ดวันสามวันแล้วแต่อืม
เขาบอกว่าทีจะปิดแคมป์ ทีจะปิดแคมป์บอกล่วงหน้าสองวัน คนงานรู้ก่อนหนีก่อนแต่พอถึงคิวร้านอาหารเอาเลยนะ
มาตอนตีหนึ่ง
ไม่ได้บอกไม่ได้ให้เวลา ในการเตรียมตัวเลยนะ
วันหนึ่งนะอืม
อืมสิ่งที่ตามมา
อ่ะให้นั่งวันสุดท้ายอืม
อย่างแรกเลยนะอย่างแรกเลยนะคืออะไรรู้ป่ะ วัตถุดิบอาหารทำไงอ่ะ
อืม
โดยเฉพาะร้านชาบูร้านสุกี้ร้านอะไรประมาณเนี้ย
ร้านอาหารต้องเข้าใจอย่างนี้นะคุณนายซื้อกลับบ้านเนี่ยมันจะขายได้น้อยกว่าคนที่ไปนั่งทานที่ร้าน
นั่งทานที่ร้านสัดส่วนก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
ใช่มันจะได้มากกว่าเพราะฉะนั้นพอไม่ให้นั่งทานที่ร้านปุ๊บเนี่ยยอดขายมันตกวูบแน่นอนเรารู้กันมาหลายรอบแล้วอันนี้ต้องเข้าใจ
แต่ขณะเดียวกันแต่ขณะเดียวกันปัญหาเฉพาะหน้าเลยจะทำไงกับสต็อกวัตถุดิบ
เพราะมันสั่งมาแล้วนี่แล้วมันต้องสั่งกันล่วงหน้า
น้ำใจน้ำใจยามยากนะ
เพื่อนร่วมอาชีพ
น้ำใจยามยากเพื่อนร่วมอาชีพเพื่อนร่วมชะตากรรมใครที่แข็งแรงกว่าพอจะช่วยเพื่อนได้เขาก็ช่วยๆกันอย่างเช่นเจ๊จงหมูทอด
เออเจ๊จงนะจำได้
เจ๊จงหมูทอด
เจ๊จงกิจแสวงอืม
โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ของเจ๊จงว่า
เอาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆร้านอาหารใครที่มีวัตถุดิบอะไรที่เจ๊พอจะช่วยซื้อมาทำอาหารขายได้ลองโทรมาคุยกันค่ะให้เบอร์ไว้ด้วยค่ะศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ สาม หก สอง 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 ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ สาม หก สอง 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 โทรหาเจ๊จงได้เลยค่ะ
ครับเจ๊จงบอก ใครมีปัญหาสต็อกวัตถุดิบอะไรที่พอจะซื้อได้จะช่วยระบายให้
เดี๋ยวเจ๊จะช่วยซื้อเอง ใช่ ใช่ค่ะเจ๊ช่วยเลยค่ะ
ขณะเดียวกันเจ้าของร้านร้านร้านสตีฟ
Steve Cafe and Cuisine อืม
เขาจะว่าร้านสตีฟเนี่ยจะมีอยู่สองสาขาสาขาหนึ่งดั้งเดิมแล้วก็เป็นที่รู้จักฝรั่งนี่เยอะฝรั่งนี่รู้จักเยอะก็คือสตีฟ
ท่าเรือเทวราช
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงท่าเรือ
ท่าเรือเทวราชกุญชรวัดเทวราชกุญชรนะอยู่
เทวราชกุญชร ตรงวัดเทวราช
สุดทางตรงนั้นแหละ
สาขาใหม่น่าจะอยู่ในซอยราชครู
อืม
คุณสตีฟสรเทพเจ้าของร้านสตีฟนะครับก็ก็ห่วงหาอาทรเพื่อนร่วมอาชีพก็ด้วยความเข้าใจตัวเองพอไหวพอแข็งแรงกว่า จะช่วยใครได้ก็พยายามช่วย
ค่ะ
สตีฟก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่โพสต์ใน Facebook ว่า
ใช่ค่ะ ร้านอาหารไหนโดยเฉพาะชาบูหมูกระทะร้านเล็กๆในกทม หากมีวัตถุดิบของสดและระบายไม่ทันให้แจ้งมาได้ที่ร้านสตีฟคาเฟ่นะครับ เราจะพยายามช่วยซื้อต่อเพื่อมาทำอาหารแจกคนตกงาน บุคลากรทางการแพทย์ครับ สามารถแจ้งได้ที่ไลน์นะครับสตีฟสรเทพ หรือ add ไลน์ที่เบอร์ให้เบอร์ไว้เลย ศูนย์ แปด สอง แปด เก้า สอง เก้า สาม สอง สี่ ค่ะ หรือสแกน คิว อาร์ เองตรงนี้ก็ได้นะคะบนหน้าจอจะได้ add ไลน์ไปแล้วคุยกับคุณ
ทวนเบอร์ทีนะฮะศูนย์แปดสอง
คุณสตีฟ แปด เก้า สอง เก้า สาม สอง สี่
นะครับนะครับคือคือคือคุณคุณสตีฟสรเทพเนี่ยจะซื้อไปเพื่อทำอาหารไปแจกคนตกงานแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์
แจกคนตกงาน บุคลากรทางการแพทย์น่ารักมากเอาไปพูดตรง
น่ารักจะตาย
ซื้อไปทำอาหารเพื่อที่จะไปต่อทำบุญต่อ
ก็พูดง่ายๆใครที่แข็งแรงกว่าใครพอที่จะช่วยเพื่อนได้ก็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 เริ่มทยอยแสดงน้ำใจกันนะ
ใช่ยามนี้แหละเห็นนะคะ น้ำจิตน้ำใจคนไทยนี่คือความที่เป็นแท้จริงนะคะ
แต่คราวนี้ไปกันที่พี่ปุ้มพี่ปุ้ม
พี่ปุ้มสุรนันท์เวชชาชีวะจากนักการเมืองหลังๆเนี่ยนะช่วงพักการเมืองเนี่ยโอ้ยไปทำกิจการร้านอาหารนี่ขยายสาขาไปเยอะแยะมากมายเลยนะ
กลุ่มธุรกิจร้านอาหารของของคุณสุรนันท์คุณปุ้มสุรนันท์มีชื่อว่าเบรนเวก
ค่ะ ค่ะ
เบรนเวกแต่ล่าสุดไม่ไหวจะเคลียร์คุณปุ้มสุรนันท์
อืม วันเสาร์
ได้ โพสต์ใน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  Facebook ของของของคุณสุรนันท์นะโพสต์ว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปิดสาขารักษาชีวิตนะ
Facebook ของพี่ปุ้ม ค่ะ เออ ก็ปิดสาขามอเกษตรนั่นแหละ สาขามอเกษตรก็ปิดไป จริงๆเปิดไม่นานเท่าไหร่นะ สาขาเนี้ย อืม
ไม่ไหวจะเคลียร์จังหวะโควิดมาปิด
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ไม่งั้นมากินทุนตาย
ถูกต้อง และวันต่อมา
ก็ได้โพสต์ว่า
ร้านเรายังไม่ตาย แบรนด์เบคต้องไม่ตาย ก็มีการบรรยายถึงสถานการณ์โควิดอะไรต่างๆเหล่านี้ต้องขอบคุณทุกคนที่มาช่วยพยุงช่วยประคับประคองนะคะ ให้ร้านรอดมาได้ ถึงแม้จะสะบักสะบอมบ้างนะคะ บางสาขาต้องปิดเพื่อนๆก็ต้องแยกทางกันไป แต่โดยรวมแล้วแบรนด์เบคก็ยังยืนอยู่ได้ ก็มาเล่าว่าตอนนี้ยังเผชิญกับวิกฤตต่อนะคะ
โอเค
แต่ยังไงก็พยายามจะให้กำลังใจตัวเองนะ
ครับ
สู้แล้วก็ต้อง เอาชนะให้ได้นะคะ
และปิดท้ายสู้ๆนะครับทุกคน เบรนเวกต้องไม่ตายตกลงให้กำลังใจร้านอื่นหรือให้กำลังใจร้านตัวเองครับคุณปุ้มสุรนันท์
อ่ะ